แต่คนดีๆเจอแต่สิ่งดีๆสุขภาพแข็งแรงทุกวัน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 อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกๆไปนานๆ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 รักแม่จ้า ไปเอาเรื่องไป
ให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองบุญรักษา
เอาเรื่องออกไป สุขสันต์วันแม่
บอย ปกรณ์สูญเสียครั้งใหญ่ แม่งามทิพย์ถึงแก่กรรม บอย ปกรณ์สูญเสียคุณแม่งามทิพย์ครอบครัวฉัตรบริรักษ์สุดเศร้า วันที่ 7 มิถุนายน 2568 บอย ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ นักแสดงชื่อดังของไทย ได้แจ้งข่าวเศร้าผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียว่า คุณแม่งามทิพย์ฉัตรบริรักษ์ มารดาผู้เป็นที่รักของเขาได้จากไปอย่างสงบ สร้างความโศกเศร้าแก่ครอบครัวฉัตรบริรักษ์และแฟนคลับทั่วประเทศ โดยพิธีรดน้ำศพจะจัดขึ้นในวันนี้วันที่ 7 มิถุนายน 2568 โดยมีญาติคนสนิทและเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงทยอยร่วมไว้อาลัยกันอย่างต่อเนื่อง ด้วยข่าวการจากไปของคุณแม่งามทิพย์กลายเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลผ่านแฮชแท็กแม่งามทิพย์และบอย ปกรณ์ ครอบครัวฉัตรบริรักษ์กับบทบาทคุณแม่ผู้เข้มแข็ง คุณแม่งามทิพย์เป็นมารดาผู้เลี้ยงดูลูกทั้ง 4 คนให้เติบโตมาอย่างเข้มแข็ง ได้แก่ บอย ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ บุตรชายคนโต หน่อง ธนา ฉัตรบริรักษ์ ภัทร ฉัตรบริรักษ์ และน้องวันใหม่ ฉัตรบริรักษ์ บุตรสาวบุญธรรม คุณพ่อของบอยคือคุณเลอพงศ์ มหามณีขจร ซึ่งได้เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ ทำให้คุณแม่งามทิพย์ต้องรับบทบาททั้งคุณพ่อและคุณแม่ให้กับลูกๆ โดยได้มีหลายช่วงเวลาที่เธอปรากฏตัวเคียงข้างลูกชายในงานสำคัญ และได้รับการยกย่องว่าเป็นคุณแม่ตัวอย่างที่เลี้ยงดูลูกๆด้วยความรักและความเข้าใจ ในอดีต บอยเคยเปิดเผยว่า แม่งามทิพย์ไม่เคยกดดันเรื่องการใช้ชีวิต และสนับสนุนทุกการตัดสินใจของลูกๆเสมอ พร้อมกับยืนยันว่า ความสุขของลูกก็คือความสุขของแม่ ทางทีมงานคนอ่านข่าวก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปในครั้งนี้ด้วยนะคะ
เรียกสิ
รักคุณยายค่ะ
อ่านหน่อยจุ๊บสิ
วันแม่ให้แม่สุขภาพแข็งแรงให้แม่ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จสุขภาพแข็งแรง ขึ้นในทุกๆวันทุกๆวันเอามือไว้ ทุกๆวันให้แม่ มีแต่เรื่องดีๆเจอแต่คนดีๆเจอแต่สิ่งดีๆสุขภาพแข็งแรงทุกวัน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 อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกๆไปนานๆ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 รักแม่จ้า ไปเอาเมืองไป
ให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองบุญรักษา
เอามือออกไป
Happy birthday to you.
อะไรอ่ะรู้เหรอ
Happy birthday to you.
ทำไมรู้อ่ะ ฮะ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday อีกรอบหนึ่ง Birthday to you
Happy birthday you.
Happy birthday มานี่สิ
Happy birthday to you.
เออวันเกิดแม่ไม่รู้ถ่าย
เอ อ
Happy birthday,
ดอกเขาถ่ายให้
เออเขาถ่ายเองเขาถ่ายเอง
happy birthday, happy birthday to you.
เอาสวยๆออกก่อน
เอาวันไหนเมื่อกี้วันไหนไปบอกแม่ว่าไปไหน
ลืมของ
แล้วไง
ก็จะวิ่งไปเตรียม
ไปทำนี่เองเหรอโอ้ทำเองเลย
ใช่
โอ้ยเหรอ
ขึ้นไปเรียกพวกข้างบน
มันเป็นรูปหัวใจ
โอ้โหเตรียมเองเตรียมคนเดียวเลยนะเนี่ยวันใหม่เตรียมคนเดียวเลยเนี่ย
อืม
ตอนแรกจริงๆอยากเขียนเป็นคำแต่ว่าเขียนไม่ได้ก็เลยทำเป็นรูปหัวใจ
อายุ30
เอาพักไปกอดแม่หน่อย
Happy Birthday
อ่ะ
รักข้าเหรอ หอมลูกสาวยังเนี่ย
หอมแล
ลูก้สาวหอมแม่
ว number one number one
ยัง หอมแม่
เธอต้องหอมแม่นะ
number one
Happy birthday Happy birthday มีความสุขครับ
ให้นั่งให้นั่งให้นั่ง
ทำไมในกล้องแม่ไม่แก่เลย
เซลฟี่ <laughs> ตัวจริงแม่แก้ว
เอา
ในกล้องไม่เห็นแก่เลย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เซลฟี่เซลฟี่
โอ้ยไม่เลยมันแดงเลยลูก
ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้
ของหนูเหรอ
อั่งเปา
Thank you ฮะของหนูใช่ไหม
ปีนี้ ให้2 ล้านบาท
หนูเหรอ
ในนี้มีเช็ค
ให้2 ล้านบาท
มีเช็ค
แต่ว่าวงเงินของวันนี้มีเท่านี้
เหรอ
ก็เลยเดี๋ยวรอ
โอน
โอนให้ โอนเหรอไม่วงเงินมีเท่านี้
โอน
ใครโทรเข้ามาวงเงินมีเท่านี้
ให้หนูเหรอ
<laughs> โอน โอนมาใช่ไหมวันใหม่ เอา 2 ล้านลบด้วยปึกนี้โม้อ่ะ
ไม่โอน เอา ปึกนี้มีเท่าไหร่
เฮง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 
เฮงเฮงเอาให้เจริญรุ่งเรือง
เฮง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 
ให้เจริญรุ่งเรือง เฮงเฮงร่ำรวยร่ำรวยงานเยอะๆมีเมียสักทีมึง ว่าแล้ว ฉันต้องโดนแน่
ใส่ชุดหมีของลูกมันยืน หั่นเมลอน หันหน้ามา
มันขี้เกียจถือ ขี้เกียจถือ
หันหน้ามา
ข้าต้องคิดก่อน หรือข้าต้องคิดว่าข้าต้องหอมใครวะ
เอานี่คนนี้วนกลับมา
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ทำเสียง
Happy birthday. Happy birthday.
พี่ๆเขามาช่วย
Happy birthday to you. ปิดร้านเลี้ยงอะปิดร้านเลี้ยงไง
ไม่มีแล้วไม่มีลูกค้าเลย
นี่ครับปิดร้านเลี้ยงปิดร้านเลี้ยงยังไง
แต่ปิดจริงๆ ปิดแบบยกหม้อเก็บเลย
ปิดร้านพอดี ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นโมจิของทางร้านซะด้วย
ขอบคุณนะคะ
โมจิบุฟเฟ่ครับจากโมโม่ เอาให้เพื่อนดีให้ยัง
Happy birthday ค่ะ
เอาเชิญแม่เป่าเลย
อะไรนะ
ฮะ
บุฟเฟ่
บุฟเฟ่บุฟเฟ่
ไม่เป่าไม่เป่า
เค้กที่เพิ่มได้
เออโอเคกินได้เรื่อยๆ
กินได้เรื่อยๆ อธิษฐานยัง